ผมขอแสดงความชื่นชม ยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน ความสำเร็จของท่านในวันนี้ เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความเพียรพยายาม ความมีสติปัญญา ความรอบรู้ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของบัณฑิตเอง ของบิดามารดา ญาติพี่น้อง และคณาจารย์ทุกท่าน ในโอกาสนี้ ผมขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่าน จงประสบ แต่ความสุขสวัสดี มีพลังกายพลังใจที่สมบูรณ์แข็งแรง และได้นำวิชาความรู้ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย ไปใช้ในการประกอบวิชาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม จริยธรรม ให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน สมดังที่มุ่งหวังทุกประการ